สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะชมพูก็อยู่กับสมาร์ทโฟน ห้าG อีกแล้วค่ะ ซึ่งในรอบนี้นะคะ ทางแบรนด์ Samsung ก็ได้ออกสมาร์ทโฟนนะคะ ห้าG ออกมาอีกหนึ่งรุ่น ซึ่งต้องบอกว่าในรุ่นนี้นะคะ สามารถเข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เขาก็มาในซีรีส์ A กับ Samsung Galaxy A เจ็ดหนึ่ง 5G รุ่นนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรที่น่าสนใจ คุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนไปชมคลิปนี้กันเลยค่ะ Samsung Galaxy A เจ็ดหนึ่ง ห้าG รุ่นนี้นะคะ เอะเหมือนกับ A เจ็ดหนึ่ง ตัวปกติหรือเปล่า อืม จริงๆก็เหมือนนะทุกคน แต่ว่าตัวนี้นะคะ วัสดุตัวแกนกลางของเขาเนี่ยเป็นแบบ Metal Frame นะทุกคน คือเพิ่มความอัปเกรดความหรูหราเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะทุกคน แล้วก็ด้วยสีแสงของเขาเนี่ยมีความริบระยับนะคะ มีความแบบออกรุ้งๆแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วก็คือถ้าเห็นลายด้านบนเนี่ยคือเขาก็จะมีเป็นตัว texture ขึ้นมาแบบสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งสีที่ชมพูได้มารุ่นนี้เป็นสี Prism Black นะคะ แล้วก็มีอีกสองสีที่เราได้เลือกกัน ก็คือสี Blue แล้วก็ Prism Silver ก็ไปเลือกกันได้ตามความชอบเลย ด้านหลังนะคะก็มาเป็นแบบนี้
Okay.
พร้อมกับตัวกล้อง L shape สี่ ตัวแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะก็มาเป็นหน้าจอแบบ Infinity O Display ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว เป็นหน้าจอ Super AMOLED Plus ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะทุกคน ก็ต้องบอกเลยว่าหน้าจอเนี่ย โอ้โห มันใหญ่กำลังพอเหมาะพอดีพอดีกับมือจริงๆนะคะทุกคน ส่วนในเรื่องของตัวดีไซน์รอบๆข้างเครื่องแล้วก็มีรูหูฟัง สามจุดห้า มาให้ พอร์ตชาร์จเป็นแบบ Type C มีไมโครโฟนนะคะ รับเสียงแล้วก็ลำโพงหนึ่งตัวด้านล่างตรงนี้นะคะ ส่วนด้านข้างด้านซ้ายของตัวเครื่องเรียบแบบนี้เลย ไม่มีปุ่มอะไรทั้งสิ้นนะจ๊ะ ด้านขวาของตัวเครื่องนะคะ มีปุ่มเพิ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่มบิ๊กบี้แบบนี้ ด้านบนค่ะเป็นถาดใส่ซิมนะคะ สามารถใส่ได้หนึ่งซิม จะใส่เป็นซิม สี่จี นะคะก็ได้ ใส่ซิม ห้าG ก็ standby ใช้งานได้เลยนะทุกคน แล้วก็มี micro SD card สามารถใส่สูงสุดได้หนึ่งถึงหนึ่งเทราไบต์ด้วยกัน แล้วก็มีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนมาให้ด้านบนแบบนี้เลยจ้า ใน Samsung Galaxy A เจ็ดหนึ่ง ห้าG รุ่นนี้นะคะ ในส่วนของตัวชิปเซ็ตเนี่ย โอ้โห ออกมาฟาดฟันกับ flagship เรือธงมากๆเลยนะทุกคน ถึงแม้ว่ารุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นกลาง เอาจริงๆ ถ้าดูถึงชิปเนี่ยก็ค่อนไปสูงแล้วล่ะ ด้วยชิปเซ็ตที่เขาให้มานะคะ เป็น Exynos เก้าแปดศูนย์ ห้าG นั่นเองจ้า ซี พี ยู นะคะก็เป็น ซี พี ยู Mali จี เจ็ดสิบหก นะคะ RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สามารถใส่ Micro SD card ได้สูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์ด้วยกัน ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับ One ยู ไอ เวอร์ชันสอง นะคะ บน Android สิบ การใช้งานก็ง่ายมาก feel สัมผัสนี่คือดีเลยล่ะ <laughs> รุ่นนี้แบตเตอรี่นะคะ ให้มาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ รองรับชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์อีกด้วย ในรุ่นนี้นะคะสำหรับ Galaxy A เจ็ดหนึ่ง ห้าG รุ่นนี้นะคะ เขาก็รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนบลูทูธเนี่ยก็เป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ค่ะ ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
Okay.
เรามาดูในเรื่องของตัวกล้องกันบ้างดีกว่าค่ะ ซึ่งตัวกล้องเดี๋ยวเรามาดูที่กล้องหน้ากันนะคะ กับตัว Samsung Galaxy A เจ็ดหนึ่ง ห้า จี รุ่นนี้ กล้องหน้านะคะ ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะทุกคน คือส่วนตัวเนี่ยชมพูก็ใช้ตัว main หลักคือเครื่องหลักๆเนี่ยก็คือเป็นตัว Samsung ตัวรุ่นพี่เขานะ อย่างตัว เอส สิบ Plus อยู่ ซึ่งต้องบอกว่า โอ้โห กล้องดีอ่ะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในรุ่นนี้เนี่ยคือชมพูชอบมากๆใน Samsung ในการถ่ายรูปนะคะ คือมันมีฟีเจอร์ Single Take มาให้นะทุกคนถ่ายช็อตเดียว ครั้งเดียวได้ React เยอะมากรวมทั้งเป็นตัวคลิปวิดีโอช็อตสั้นๆนะทุกคนก็อันเนี้ยคือเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ชมพูใช้บ่อยมากนะคะใน Samsung รวมไปถึงตัววิดีโอนะคะ การถ่ายวิดีโอตัวกล้องหน้าเนี่ยก็สามารถถ่ายสูงสุดได้ถึง โฟร์ เค สามสิบ เฟรมเหมือนกันเลยกับตัวกล้องหลังนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากปรับความ Beauty Beauty ของตัววิดีโอกล้องหน้าแล้วก็ก็จะได้ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะคะ หรือใครจะไม่ถ่ายเป็นโหมด Beauty นะคะ แต่อยากได้เป็นแบบ หกสิบ เฟรม ก็สามารถเลือกความละเอียดเป็น Full เอช ดี ได้ค่ะ
Okay.
เรามาดูกล้องหลังนะคะใน Samsung Galaxy A เจ็ดหนึ่ง ห้า จี รุ่นนี้กันบ้างนะคะ กล้องเนี่ยก็มาพร้อมเป็นกล้อง L shape แบบนี้เลยมาด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัว เลนส์หลังนะคะ ความละเอียดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เป็นเลนส์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดหก ค่ะ มีเลนส์ ultra wide ถ่ายได้เก็บแบบมุมกว้างๆนะคะ บันทึกความทรงจำของเราแบบไม่สิ้นสุดด้วยความกว้างขององศาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา มีเลนส์ Depth Camera ที่จะทำให้การถ่ายรูป portrait ของเราได้สวยงามมากยิ่งขึ้น อยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลค่ะ แล้วก็สามารถถ่ายรูปแบบระยะประชันชิดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล ก็ถ่ายรูปกันไปได้แบบสวยงามกันเลยทีเดียวละค่ะ ส่วนในเรื่องของการถ่ายรูปโหมดอื่นๆนะคะ ก็มีฟีเจอร์มาให้แบบครบๆ สามารถถ่ายรูปกลางคืน live focus ได้นะคะ มี slow motion มี super slow motion มาให้พาโนรามามีโหมด Pro ก็คือมีมาให้แบบครบๆ อย่างที่รู้กันในซัมซุงนั่นเองจ้า ส่วนในเรื่องของตัววิดีโอนั้นนะคะ ในรุ่นนี้สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ถึง โฟร์ เค สามสิบ เฟรม เช่นเดียวกันกับตัวกล้องหน้าอย่างที่บอกไปเบื้องต้นเมื่อกี้นั่นเองนะจ๊ะ ในการถ่ายวิดีโอเขาก็มีนะคะฟีเจอร์หรือว่าตัวโหมด Super Steady มาให้ด้วยก็คือเป็นระบบกันสั่นในการถ่ายวิดีโอนะคะ ใครที่ต้องการใช้นะคะกันสั่นก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเราเปิดโหมดกันสั่นเนี่ยเราจะสามารถอัดวิดีโอได้ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมนะคะ หรือว่า Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนั่นเองนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะปรับในการถ่ายวิดีโอเป็นเลนส์ ultra wide แล้วก็มาเป็นเลนส์ wide ได้ก็คือสามารถเลือกระยะได้ระยะเดียวก็คือเป็นเลนส์ wide นั่นเองนะคะ ใน Samsung Galaxy A เจ็ดหนึ่ง ห้า จี เรื่องนี้นะคะ ในเรื่องของการรับชมคอนเทนต์วิดีโอต่างๆ ดูหนังดูซีรีส์ อินอินกับโอปป้าโอป้าซีรีส์เกาหลี แล้วก็ <laughs> ใน YouTube เนี่ยบอกเลยว่าเต็มจอมากๆนะคะ ซึ่งในรุ่นนี้นะ ด้วยความที่เขาเป็นหน้าจอแบบ Infinity O Display นะทุกคน คือมันไม่ได้มีติ่งมีหยดอะไรให้มันรบกวนระหว่างการรับชมคอนเทนต์วิดีโอของเรานั่นเอง และด้วยลำโพงถึงแม้ว่าจะมาเป็นลำโพงเดี่ยวเนี่ย เสียงก็ค่อนข้างให้ความกระหึ่มพอสมควร แต่ก็ไม่ได้ดังแบบโอ้โหโชชางอะไรขนาดนั้นนะคะ หน้าจอของเขาเป็นความละเอียดแบบ Full เอช ดี Plus ซึ่งชมพูได้ลองเข้าดู YouTube นะคะ ซึ่งเราก็สามารถปรับความละเอียดได้นะคะที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะคะทุกคน คือมันก็โอเคในเรื่องของการดู ก็ภาพสวยงามคมชัดตามท้องเรื่องอย่างที่เห็นในวิดีโอนี้เลยละค่ะ ส่วนในเรื่องของการรับชม Netflix นะคะ ก็คือได้อรรถรสแบบสุดๆ เรามาดูในเรื่องของการเล่นเกมกับ Samsung Galaxy A เจ็ดหนึ่ง 5G กันบ้างดีกว่านะคะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าชิปเซ็ตตัวนี้นะคะเขาให้มาเป็น Exynos แบบ เก้าแปดศูนย์ 5G นะทุกคน เรามาดูกันดีกว่าว่าในเรื่องของความเร็วความแรงของตัวชิปเซ็ตการเล่นเกมนะคะจะไหลลื่นนะคะ อย่างที่ท้าชนเอาไว้อย่างตอนแรกกับตัว Snapdragon แปดห้าห้า หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูฟุตกันค่ะ เรามาดูการเล่นเกมนะคะใน Samsung Galaxy A เจ็ดหนึ่ง 5G ตัวนี้นะคะ ว่าการเล่นเกมจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะซึ่งเกมแรกที่ชมพูจะเล่นนะคะนี่เลยค่ะกับเกม Call of Duty นะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่ากันนิดนึงค่ะ ในเรื่องของกราฟิกสามารถตั้งค่าได้เท่าไหร่นะคะ ตัวนี้โอ้โหทุกคนคือตั้งได้สูงสุดเลยนะคะ Very High นะคะ แล้วก็สามารถตั้งได้ถึง Max เลยเดี๋ยวเราลองไปเล่นดูนะว่าแบบเต็ม steam แบบนี้เลยเป็นยังไงบ้างนะทุกคน frame rate นะคะอยู่ประมาณที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะคะ ปรับแบบเต็ม max เลยนะทุกคน ไปค่ะ ว้าย เฮ้ยทุกคนขนาดเราปรับปรับเต็ม max แล้วนะ โอเคนะทุกคน คือเครื่อง smooth มากอะเอาจริงๆอ่ะ ไปจ้า ขาดอย่างเดียวนะคะ ขาดฝีมือค่ะ เอ๊ะ เห็นแวบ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  อุ้ยทำไมเราโดนลุมอ่ะ โอ้ยเราหนีก่อนเราหนีก่อนแล้วทุกคนไม่ทันระเบิด โอ้โห ทั้งระเบิดทั้งเบอร์โอ้ยตายเถอะ เกมต่อมานะคะ นั่นก็คือเกม พับ จี นะคะทุกคน ซึ่งเกมนี้นะก็สามารถที่จะปรับได้เท่าไหร่บ้างดูกันสิ เอช ดี ได้ เอช ดี อาร์ เอช ดี ได้ ก็ปรับได้สูงสุดนะคะ เดี๋ยวเราลองเล่นแบบสูงสุดดูก่อนแล้วกันเนาะ เราไปลงตรงไหนดี โอเค ลงนั้นนะคะ หาอะไรขนาดนั้นนะทุกคน โอ๊ยตายแล้วฉันลงหลังคาฉันลงหลังคาโอ้โห เพื่อนเก็บของอย่างเมามัน คือโดยรวมอะทุกคนคือ feel การเล่นอะมันโอเคเลยนะ เราต้องจัดการเก็บเขา เรียบร้อยนะคะ เราน็อกเขาไปเรียบร้อยแล้ว คือโดยรวมอะ feel ดีเลยนะคะ ภาพสวยมาก คืออัดหน้าจอไปด้วยนะคะ แล้วก็ตั้ง frame rate คือสูงมากนะทุกคน คือมันโอเคนะคะ เกมนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งเกมยอดฮิตตลอดกาลจริงๆนะคะ กับเกม อาร์ โอ วี ลิ้นเป็นอะไรทุกคน <laughs> อ่ะเรามาดูการตั้งค่านิดนึงนะคะ ว่าสามารถตั้งนะคะ ตั้งค่าการเล่นเกมเนี่ยได้ในระดับไหนทุกคน ในเรื่องของตัว frame rate นะคะ สามารถตั้งได้สูงเลย ในเรื่องของภาพก็สามารถตั้งได้แบบสูงสุด การแสดงผลนะคะได้แค่สูงนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูการเล่นเกมกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งการเล่นเกมครั้งนี้ชมพูได้ทำการอัดหน้าจอไว้ด้วยนะคะทุกคน frame rate นะคะก็อยู่ประมาณ หกสิบ นะทุกคน ลุยครับ ไปครับ ไปกับพี่ รับรองพี่ตายครับ อุ๊ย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 รอบนี้เจอสายบวกอ่ะอ๋อเรากลับฐานก่อนกลับฐานก่อนโอ้ยทุกคนเราเดินกลับโอ้โหทุกคนเราโดนตีหมวกอ่ะ โหทุกคนคือฝั่งตรงข้ามเราโหดเกลี้ยวกล่อมมากนะ เฮ้ย frame rate ดีมากนะทุกคนคือเราปรับสูงหมดเลยนะแล้วเราก็อัดหน้าจอไปด้วยแต่ frame rate ก็ยังอยู่ที่ ห้าสิบเก้า หกสิบ นะคะ โดยรวมของการเล่นเกมนะชมพูถือว่าผ่านนะคะใน Samsung Galaxy A เจ็ด หนึ่ง ห้า จี รุ่นนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสมาร์ทโฟน ห้า จี กับ Samsung Galaxy A เจ็ด หนึ่ง ห้า จี รุ่นนี้นะคะ คือส่วนตัวนะก็ต้องบอกว่าการใช้งานทั่วไปเนี่ยคือไหลลื่นมากๆ แล้วชมพูแอบเสียดายนิดๆนะทุกคนคือซื้อสมาร์ทโฟน สามหมื่น กว่าบาทนะคะ แต่ก็ยังคงเป็น สี่ จี แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยในรุ่นนี้ทำไมมันมีมาให้ครบๆนะคะ ยังแอบเสียดายอยู่เลยนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบโอ๊ยอยากได้แล้วนะคะทุกคน ซึ่งในรุ่นนี้ก็เป็นสมาร์ทโฟน ห้า จี อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ออกมาในปีนี้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นกันยังไงนะคะ หรือว่าส่วนตัวชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษ หรืออยากให้เรานะคะรีวิวอะไรที่เป็นแบบเน้นเฉพาะเจาะจงก็คอมเมนต์กันมาในคอมเมนต์นี้ได้เลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับชมพูและก็ทีมงานในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย